เดลิสูตรเดลินิวหนูเพิ่งออกจากเดลินิวมาถึงออฟฟิศพอดีเลย พี่มีไลน์หนูไหมเหรอ
คนไม่ค่อยทักกันนะไม่ค่อยจดจำ
ใช่สิไม่มีความสำคัญ
ทีนี้ข้างในเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นไง เขาทอดแหไปเจอมา เบื้องต้นแล้วทีนี้เขายกมาไว้ตรงนั้นเราไม่สามารถที่จะ เอาไปที่ไหนได้เราต้องเปิด
ค่ะก็คือตอนนี้ถ้าดูด้วยตาเรายังไม่รู้มันคือระเบิดอะไร
ว่ามีรายละเอียด นี่เราจะเปิดดูก่อน เราจะเปิดดูก่อน โอเคเนาะเรียบร้อยเนาะ
พี่โจ้ได้ไหมคะที่ส่งมา
ไอ้พวกนี้รัศมีเท่าไหร่วะ
เบื้องต้นก็เจอ
ตรงนี้ผมกำลังมาเก็บกู้ระเบิดเขามาว่ามันเหตุ
นักดำมา ก็เลยให้ดำ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรียบร้อยใต้สะพาน
มีแรงระเบิดที่
เนี่ย
นี่มันนานแล้วมั้งไม่ต้องไปถ่ายมันแล้วมั้งเก็บแล้ว ก็ เก็บแล้วไม่ต้องไปเนี่ยนะ
ฝั่งเลยนะ ตายไปเยอะนะ มันลึกเหมือนกันนะลง
มาเลยมาเลย
เจอกระเป๋าเป้ปุ๊บ แล้วก็ แล้วข้างในเป็นหีบ แล้วผมก็เอากระเป๋าเป้ออก แล้วผมก็เปิดฝาออก
ค่ะ เปิดเห็นอะไรบ้าง
เสร็จแล้ว เปิดเห็นแผ่นปูนเทปูนอยู่ในฝานั่นนะแล้วผมก็เคาะ เคาะที่จะเอากล่องไปชั่งกิโลขายครับแล้วก็ เจอแท่งกลมๆอย่างนี้ แล้วแฟนผมก็บอกว่าเจอระเบิดแน่นอนรีบออกมาไกลๆแล้วโทรแจ้งตำรวจ ครับแค่นี้เนี่ย
มันเป็นปูนพอกอยู่นะครับมันเป็นปูนพอกอยู่แล้วทีนี้มันมีแท่งดินระเบิดเป็น คล้ายๆ TNT นะครับ เป็น TNT ซึ่งเราเห็นแล้วมันเป็นขนาด 1/4 แต่ข้างใต้นี่เราไม่สามารถรู้ว่ามันเป็นอะไร ทีนี้ผมก็ใช้ระเบิดเปิดดู มันก็เกิดระเบิดพร้อมกับที่มันมีอยู่
อือฮึ
นะครับ มันก็ กระจายออกไปนะครับ ก็ระเบิดก็ทำงานไปมันก็ไป
แล้วพวกนี้รัศมีการทำลายล้างประมาณกี่เมตรนะ
ไม่มีตอนนี้ปลอดภัย ไอ้ตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดผมกั้นสถานที่เกิดเหตุนะครับ บวกเข้าไปเนี่ย ก็ประมาณ 50 เมตรขึ้น